ทุกคนวันนี้ อันนี้ผงกล้วยดิบค่ะ ผงกล้วยดิบจากอันนี้นะคะทุกคน อันนี้ผงกล้วยดิบที่ซื้อมากินกรดไหลย้อนค่ะ กรดไหลย้อนดีมากๆเลยค่ะทุกคนแต่มันจะเป็นผงแบบนี้นะ สั่งมาถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้นะคะใต้คลิปวิดีโอค่ะทุกคน เรากินยังไงเรากินช้อนครึ่งค่ะกับน้ำน้ำใส่ขวดเช็คนี่ค่ะทุกคน อันนี้กล้วยดิบถ้าจริงๆเราเอาไปตากเองก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ไม่ต้องตากเนาะไม่ต้องตากเบื่อขี้เกียจทำอะไรแบบนี้ อันนี้น้ำที่เรากินผงกล้วยดิบค่ะกรดไหลย้อนดีมากเลยนะคะทุกคน ใครที่เป็นกรดไหลย้อนใส่น้ำในกระบอกเช็คนี้ลงไปใส่น้ำลงไปสักสองช้อนโต๊ะน้ำสักแก้วหนึ่งอะค่ะทุกคนนะเนี่ยเราก็กินประมาณนี้เราใส่ช้อนครึ่งนะใส่ช้อนครึ่งไม่ไม่เต็มเท่าไหร่ประมาณช้อนครึ่งอะค่ะมันไม่ได้พูนๆนะไม่ได้พูนๆนะคะอันนี้ราคาก็ไม่สูงค่ะทุกคนเดี๋ยวปักลิงก์ไว้นะดีกว่าไปตากกินเองตากเราช่วงหน้าฝนไม่รู้เมื่อไหร่มันจะได้ใช่ไหมคะทุกคนเขย่าแล้วก็กินเลยผงกล้วยดิบเมื่อก่อนนะเราก็สรรหาค่ะพอดีไปเจอเพื่อนบอกเออกินผงกล้วยดิบเอามาทำกว่ามันจะได้เอาไปอบเอาไปตากแดดซื้อกินดีกว่าเหมือนกันเลยเหมือนกับกล้วยดิบนี้แหละอันนี้เราปลูกเองเนาะกล้วยในสวนปลูกเองกล้วยในสวนปลูกเองแต่นี่เอามาเขย่าแบบนี้อันนี้กินก่อนนอนสรรพคุณของกล้วยเนาะมันจะได้ไฟเบอร์สูงมันจะได้ทำให้เราแบบสุขภาพเราอะนะคะได้ได้ย่อยอาหารที่ดีเนี่ยเขย่าออกมาอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเขย่าออกมาได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะเราก็กินง่ายๆทีนี้เราเอาไปทำใช่ไหมเราไม่รู้เมื่อไหร่มันจะแห้งอันนี้กินกินสองช้อนเนาะมันเป็นยังไงมันจืดๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าอยากให้มันอร่อยก็ใส่งางาป่นลงไปมันจะหอม ถ้ามีพวกงาใส่ลงไปได้ อร่อยค่ะทุกคน แต่กล้วยนี้เราว่าจะเอามาทำกล้วยฉาบ เราจะไม่ทำกล้วยผงกล้วยดิบเนาะ แต่ถ้าเกิดเรามีเราทำกินเองก็ได้ แต่เมื่อไหร่มันจะแห้ง ขนาด อบแล้วไปตากก็ฝน ตากก็ยุ่งยากเนาะ ถ้าเราไม่มีเครื่องอบ ซื้อเอาให้สำเร็จรูปแบบนี้ค่ะนี่ ผงกล้วยดิบนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อมาเหมือนกันนะ ถ้าใครสนใจก็ เข้าไปดูนะคะ มันจะช่วยให้กรดไหลย้อนนะ อันนี้คือเรากินเองเนาะ เรากินเองก็เลย เออ ไม่อยากจะแบบ เอามากินแบบมาทำเองเนาะ ทำเองมันต้องเอาไปตาก ถ้าเป็นกล้วยดิบแบบอันอ่อนๆนะ อ่า ไอตัวนั้นมันจะแก้ไอเนาะ แต่ว่าเราหั่นหั่นใช่ไหมแล้วเราก็มากินอย่างเงี้ย มันจะแก้ไอ มันจะช่วยได้ค่ะ นะคะ แต่ว่าผงกล้วยดิบตัวนี้มันกินง่าย เนี่ยกินไปหมดเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ทุกคนก็นำเสนอว่า ผงกล้วยดิบเนี่ยเราหาซื้อกินเองซื้อกินง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะสนใจยังไงก็เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะทุกคน เพราะว่าเรากินแล้วมันย่อยอาหารได้ดีแล้วก็กรดไหลย้อนมันหายนะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วมันเป็นหลายเรื่องค่ะทุกคน เออโอเคนะคะ ทุกคนได้เจอกันใหม่นะคะ